ต่อ
ไว้ปลาร้าเจ
ก็ตำ ใส่เส้นมะละกอลงไปครับ ง่ายๆนะครับอย่างนะครับที่ทางโลกมีปลาร้าเจกะปิเจทุกอย่างนะครับ
อืม สุดยอดสุดยอด
โอเคเนาะ
อร่อย
ให้เห็นเดี๋ยว ถ่ายให้ เอฟ ซีเห็น
ใครใครเห็นที่เห็น
สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจวันนี้พาเข้าครัวกับแม่แล้วนะครับ อี พี สิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้จะทำเป็นเมนูง่ายๆทำง่ายๆกันนะครับที่คนทั่วไปก็สามารถทำได้ก็คือตำส้มเจ
ใช่
นี่ ให้แม่ครัวบัดดีเอฟซี
สวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วนะคะ
ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วเนาะวันนี้จะทำอะไร
เออ วันนี้จะทำส้มตำเจค่ะ
ส้มตำเจเมนูง่ายๆเนาะ
เมนูง่ายๆง่ายๆเลย
อ้าวอันนี้ก็คือจะ ไอ้ปอกมะละกอก่อนใช่ไหม
ปอกมังกรก่อนเดี๋ยวได้เจอกัน
อ่าโอเคไป ต่อไปเป็นขั้นตอนการสับเนาะ
สับมันละกอ
เราจะไม่ เราจะไม่ใช้วิธีฝานเอาเนาะยายเนาะ
อ่า ไม่ไม่ขูดใช้สับเอา
ใช้สับเอานะ
มันจะได้เป็น ดุ้นไข่ดุ้นมัน
สับเอานี่มันจะรสชาติมันจะ
เออค่ะ มันจะอร่อยกว่าขูด
มันจะอร่อยกว่าเนาะ
มันไม่ค่อยเละ
อ๋อมันไม่ค่อยเละเนาะ
อืมมันเป็นเม็ดมันเป็นของใครของมันเนี่ย
เดี๋ยวฝานเสร็จเดี๋ยว ชมขั้นตอนต่อไปนะครับจะมาชมว่า
ใส่อะไรนั่น
ส้มตำเจเนี่ย ทำง่ายขนาดไหนนะครับ
ใส่เจ
อ่าตอนนี้ ขูดเสร็จแล้วนะครับตอน ไอ้ขูดไม่เยอะนะครับเนาะจะกินกันแค่สองคนนะครับไม่เยอะ
อืมก็พอได้สองคนอ่ะเยอะเยอะเติบ ตอนนี้จะ ลำเลียงผักก่อน
ตอนนี้ก็จะจัดผักก่อนนะครับเนาะเพราะว่าตำเสร็จเราจะได้ตักใส่เลย ผักนี้ก็จะมีแค่ถั่วฝักยาวเนาะ
อ่า ถั่วฝักยาวกะหล่ำปี แล้วก็ ถั่วพู ถั่วพูนี่กินได้ แล้วก็กะหล่ำ
อ๋อกะหล่ำ
ก็ผักสลัด
อ่าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการตำเนาะ
ทีนี้ตำ
อ๋อตำเลยใช่ไหมยาย
ตำละ
อันนี้ใส่ถั่วด้วยเนาะ
ยำ ใส่ถั่ว เอาถั่วใส่ก่อน ใส่พริกสักสองเม็ด
ไม่กินเผ็ดนะครับ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมากนะครับใส่ไปสองเม็ด สูตรเรานี้ก็เป็นสูตรเจเนาะจะไม่ใส่กระเทียมนะครับ
นะ ไม่ใส่กระเทียมใส่แต่พริกกระถั่วฝักยาวกับมะเขือเทศ
แล้วก็มะเขือเทศ
เจเราไม่ใส่ เราจะให้มันสวยงาม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยใส่มะนาว อะไร เอาใส่แล้วพี่
ต่อไปก็จะเป็นใส่มะนาวนะครับเนาะ
ใส่น้ำตาลก่อน
อ๋อนี่จะใส่
ใส่น้ำตาลปี๊บ
อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
อืม ถ้าเราไม่มักหวาน ก็ใส่พอดีถ้าใครมักก็
ต่อไปใส่มะนาวนะครับ
อืม
เห็นแล้วก็กำลังเที่ยงเลยนะครับกลืนน้ำลายอยู่นะครับกำลังหิวเลยนะครับ
เที่ยง
มะนาวนี่จะใส่ลูกนึงเต็มๆไปเลยนะครับ
ใส่ลูกหนึ่งอะถ้ามักเปรี้ยวก็ ใส่ไปอีกค่ะใครมักเปรี้ยว
แล้วแต่บางคนนะครับใส่เปลือกลงไปก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
เอาซีอิ๊วใส่สักหน่อย
อันนี้จะเป็นซีอิ๊วนะครับ ซีอิ๊วเนาะแทนน้ำปลานะครับ
แทนน้ำปลาน้ำปลาแดกเจ
อันนี้ อันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับเดี๋ยวให้เขาใจเย็นช้าๆหน่อย
เดี๋ยวนี้จะเทใส่ให้นี่
อันนี้ก็คือสำคัญนี่ครับจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวอยู่ตรงปลาร้าเจเนี่ยครับ
ก็อยู่ที่นี่ปลาร้าเจนี่
มันแล้วแต่เจ้านะครับเนาะที่จะซื้อมา
นี่ อ่า
นี่ครับอร่อยไม่อร่อยอยู่ตรง
แต่เจ้าเนี้ยอร่อยปลาร้าเจ
เจ้านี้ซื้อมาจากเอจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเจ้านี้อร่อย
กำแพง
ก็ตำ
ไม่ใส่ชูรสนะ
อันนี้จะไม่ใส่ชูรสนะครับเหมือนเดิมนะครับ ต่อไป
ใส่มะละกอ
ตำน้ำให้เข้ากันแล้วเนาะ
อ่าน้ำเข้ากันแล้ว
ก็จะเป็นการใส่เส้นแล้วนะครับ
ใส่เส้นเลย
ใส่เส้นมะละกอลงไปครับ ง่ายๆนะครับ
อันนี้ง่ายๆนี่
รับประกันความอร่อยครับ
กินเดี๋ยวนี้ อร่อยแน่ อันนี้ไม่มีชูรส
การกินเจนี่มันไม่ลำบากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับการกินเจสมัยนี้ มีครบทุกอย่างนะครับที่ทางโลกมีปลาร้าเจกะปิเจทุกอย่างนะครับ
อืม
ทำกินง่ายๆนะครับ
มีทุกอย่างนี่ ชิมนี่ก่อน สุดยอดสุดยอด
โอเคเนาะ
อร่อย อร่อยอร่อย ตักใส่จาน อร่อย
อ่าเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้ว
ก็คือ
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไง
ชิมเลย ไม่เผ็ด ไม่นั่นเพราะเราไม่ใช่เผ็ด
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ
ชิม อร่อย ถ้ามักหวานก็แล้วแต่คนมัก พอดีไหม
อืม
พอดี
อืมพอดีอร่อยครับ
พอดีพอดี
ตักใส่จานครับ
อร่อย นี่ยังไม่ได้ใส่ชูรสนะเนี่ยอร่อยอ่ะ
อ่าตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ อืมอร่อยครับ ชิมไปด้วยกิน ถ่ายไปด้วยครับเนี่ย
พอดีเลยเลยเที่ยงพอดีอ่ะเด็กกินส้มตำละ
ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับการกลืน การกินการเคี้ยว
กินทางการละ
อ่าเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ยกให้ เอฟ ซี ดูหน่อยยาย
เดี๋ยว สี ดูสิ
ไม่ตัวหล่นละ นี่ถ่ายมุมให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ให้เห็นเดี๋ยว ถ่ายให้ เอฟ ซีเห็น
ถ่ายถ่ายเห็น สิเห็นส้มตำเลย
อ่ะจบคลิปแล้วก็
ละ สวัสดีค่ะ
ฝาก เอฟ ซี
สิฝาก กดไลค์กดแชร์
อ่า
กด กับคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ
อ่าขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ส้มตำปลาร้าเจ